สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คุณอยู่กับอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลา ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัด และเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์เนี่ยนำเสนอในเรื่องของหินประจำเดือนเกิดนะคะ หินสีที่เสริมดวงของคนเกิดตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวาคมกันเลยค่ะ แต่มันจะมีรายละเอียดมากกว่านั้นนะคะ อาจารย์ไม่ได้มาแนะนำเฉพาะเรื่องหินอย่างเดียว แต่จะแนะนำว่าทำไมมันถึงลิงก์กัน คนเกิดเดือนมกราทำไมจะต้องใส่หินอันนี้ คนเกิดเดือนกุมภาทำไมต้องใส่หินอันนี้ มันจะส่งเสริมอะไรแต่ละเดือนเกิดให้ได้บ้าง ไปชมกันเลยค่ะเสริมดวงคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์
หินที่เสริม
คนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ มีหินสีและอัญมณีที่เสริมดวงเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามีอยู่ในโทนสีม่วงนะคะ และก็สีชมพูอมม่วงนั่นเองนะคะ ในปี 1952 นะคะ สมาคมอัญมณี และก็สภาอุตสาหกรรม และอัญมณีเครื่องประดับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะ เขามีการแนะนำเอาไว้ว่าหินสีที่เหมาะกับคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์น่ะคือหินอเมทิสต์นะคะ คือเขาแนะนำเป็นอัญมณีนะคะ อเมทิสต์ที่เอาไปขึ้นตัวเรือนเป็นแหวนเป็นสร้อยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ว พอเวลามันผ่านไปเขาค้นเจออัญมณีอีกเยอะแยะหินสีอีกหลายอย่างเนี่ยนะคะ ดังนั้นก็มีการแนะนำไว้เพิ่มเติมนะคะว่าหินสีหรืออัญมณีที่เหมาะสำหรับคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์นั้นน่ะมีอะไรกันบ้างนะคะ หนึ่งในนั้นเลยค่ะ นอกจากจะเป็นอเมทิสต์แล้วเนี่ยหนึ่งในนั้นเลยก็คือ Super Seven ค่ะนะคะ Super Seven เนี่ยมี base ของอเมทิสต์อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะ และก็เป็นหินตระกูลสีม่วงทั้งหลายนะคะ มีแชรอยนะคะที่หาได้ง่ายๆหน่อยนะคะสำหรับคนเกิดเดือนกุมภาเนี่ยจะเหมาะมากเลย และก็จะเป็นเลพิโดไลท์นะคะ เลพิโดโครไซต์อะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่งหินโรโดไนท์บำบัดบาดแผลทางอารมณ์เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์เช่นกันนะคะ อาจารย์เนี่ยนอกจากจะมาแนะนำหินว่ามีคุณสมบัติอย่างไร มีประวัติคร่าวๆอย่างไรแล้ว อาจารย์ก็จะมาแนะนำว่าทำไมเขาถึงบอกเอาไว้แบบนี้นะคะ มันต้องลิงก์กับนิสัยหรืออุปนิสัยอะไรบุคลิกลักษณะอะไรบางอย่างของคนเกิดในเดือนกุมภาพันธ์อยู่แล้วล่ะนะคะ อาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วไปฟังกันเลยค่ะ อเมทิสต์ อัญมณีสำหรับคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ อเมทิสต์เนี่ยนะคะเป็นอัญมณีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเลยนะคะด้วยว่าอาจจะเป็นเพราะเป็นสีม่วงนะคะมีตั้งแต่สีม่วงอ่อนสีใสจนมาถึงสีม่วงเข้มเลยทีเดียว ตามความเชื่อแล้วเนี่ยนะคะในสมัยกรีกโบราณและโรมเนี่ยเชื่อว่าอเมทิสต์เนี่ย สามารถป้องกันความมึนเมาได้นะคะชื่อของอเมทิสต์เนี่ยมาจากอเมทิสทัสแปลว่าไม่เมานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าสีเหมือนไวน์ในสมัยก่อนเขาก็เลยเอาหินอเมทิสต์เป็นก้อนๆเลยนะคะเอาไปแช่ไว้ในถังไวน์เพื่อที่เวลาหมักไวน์แล้วบ่มไวน์แล้วจะรู้สึกว่าดื่มเท่าไหร่ก็จะไม่เมาอะไรแบบนี้นะคะ ตามความเชื่อของศาสนาคริสต์เนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่า นักบุญวาเลนไทน์ค่ะสวมแหวนอเมทิสต์ที่แกะสลักเป็นรูปเหมือนกามเทพติดตัวอยู่ตลอดเวลานะคะและเป็นหินสำหรับคนที่ เชื่อจงรักภักดีในพระคริสต์นะคะเนื่องจากว่า สีม่วงของอเมทิสต์เนี่ยเขาบอกชวนให้นึกถึงบาดแผลของพระคริสต์ที่ถูกตรึงกางเขนและทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นนั่นเองนะคะ และในสมัยก่อนเนี่ยก็ยังตั้งชื่ออเมทิสต์ว่าเป็นหินแห่งความโสดหรือหินแห่งความบริสุทธิ์นะคะ และในสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ว่าเราจะหลงไหลอเมทิสต์ด้วยรูปลักษณ์หรือว่าด้วยตำนานยังไงก็ตามเนี่ยค่ะอเมทิสต์เนี่ยก็จะเป็นหินอันดับหนึ่งที่ทุกคนควรมีติดตัวเอาไว้นะคะทีนี้ใน ความเชื่อว่าทำไมถึงเหมาะสำหรับคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ หินอเมทิสต์เนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะหินอเมทิสต์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะ มันจะลิงก์กับคนเกิดเดือนกุมภาตรงที่ว่าคนเกิดเดือนกุมภาส่วนใหญ่จะเป็นคนลังเลโลเลไม่แน่ใจขี้น้อยอกน้อยใจ ขาดความกล้าขาดความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ อาจจะลุ่มหลงมัวเมาได้ง่ายนะคะลุ่มหลงมัวเมาทุ่มเทไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักลุ่มหลงมัวเมาในอบายมุขหรืออะไรแบบนี้ก็จะได้ง่ายกว่าคนอื่นเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเวลาสวมใส่หินอเมทิสต์ติดตัวเนี่ยค่ะมันจะช่วยทำให้ หลุดพ้นจากความงมงายมัวเมาหลงไหลอะไรเหล่านั้นแล้วก็มีความกล้าแกร่ง ไม่ว่าจะทุกข์ทรมานเพียงใดก็จะลุกขึ้นสู้ก็จะหลุดพ้นแล้วก็มีสติปัญญามีอนาคตที่ดีได้อีกด้วยค่ะนะคะ อเมทิสต์ที่ดีๆเนี่ยต้องมาจากพวกอเมริกาใต้แอฟริกาอุรุกวัยบราซิลอะไรเหล่านี้แหละนะคะอย่างที่ร้านสโตนบีลีเวอร์ของอาจารย์จุฑามาศเนี่ยนะคะโดยส่วนใหญ่เราก็จะมาจากอุรุกวัยแล้วก็บราซิลนะคะซึ่งจะเป็นอเมทิสต์แบบเป็นโพรงใหญ่ๆอะค่ะเราเรียกว่า geode อเมทิสต์นะคะ แล้วก็ อเมทิสต์เนี่ยค่ะเอามาเจียเป็นหัวแหวนเป็นอัญมณีอะไรที่สวยๆเนี่ยนะคะก็ได้เช่นเดียวกันเนาะนะคะนอกจากจะเป็นอัญมณีประจำเดือนเกิดสำหรับคนเกิดในเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ ยังเป็นอัญมณีสำหรับคนเกิดราศีมีนนะคะและก็เหมาะที่จะเป็นของขวัญ สำหรับวันครบรอบแต่งงานในปีที่6อีกด้วยนะคะ และก็ด้วยพลังที่ เหนือกว่าคนอื่นนะคะทั้งปกป้องคุ้มครองปราศจากสิ่งชั่วร้ายแล้วเนี่ย ในด้านการบำบัดนะคะในด้านการบำบัดตามจักระบนร่างกายแล้วเนี่ยสีม่วงจะอยู่ตรงจักระที่7นะคะซึ่งเป็นจักระที่ เป็นจักรมงกุฎนะคะเป็นพลังออร่าทั้งหลายดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นพลังแห่งสติปัญญาเป็น wisdom เลยนะคะใครก็ตามสวมใส่อเมทิสต์ติดตัวนะคะอย่างแรกเลยจะช่วยให้นอนหลับสบาย คลายเครียดเวลาที่เราทำงานหนักเราเครียดสมองเราไม่ผ่อนคลายอะไรเหล่านี้นะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ใหญ่เด็กและก็สัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะคะนอกเหนือจากอเมทิสต์แล้วนะคะหินที่เป็นอัญมณีประจำเดือนเกิด ของคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะยังมีหินประเภทสีม่วงอื่นๆได้อีกนะคะมีแชรอยก็ได้นะคะหรือว่าเป็นทูมาลีนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะและก็ถ้าคุณสนใจหินสีม่วงอย่างเช่น
หินเลพิโดไลต์ สุกิไลต์ ซูเปอร์เซเว่น และโรโดไนต์ ก็เหมาะสำหรับคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์เช่นเดียวกันค่ะ
เอาล่ะค่ะ ครบแล้วสำหรับหินประจำเดือนเกิดสำหรับคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าหินเสริมดวงคนเกิดเดือนมีนาคมค่ะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ